ก็มีประชุมครม.ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องหลายเรื่องเป็นปกติฮะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องกฎหมายเรื่องการแต่งตั้งอะไรเงี้ยฮะแล้วในการประชุมครม.เนี่ย ปกติ ทุกครั้งที่มีประชุมครม.เนี่ยผมก็จะเอามติครม.มานั่งดูว่ามีอะไรเกี่ยวกับพวกเราบ้างหรือเปล่าแต่รอบที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะก็จะมีเรื่องไอ้มาตรการแก้หนี้ซึ่งผมเข้าใจว่า พี่มนต์กับน้องไบร์ทเล่าให้ทุกท่านฟังไปแล้วไอ้มาตรการแก้หนี้เนี่ยก็จบไปแล้วแต่ทีเนี้ย ในมติครม.เนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรเนี่ยแต่วันรุ่งขึ้นมันมีข่าวออกมาว่าครม.เนี่ยมีวางแผนที่จะเพิ่มภาษี corporate tax นะให้ขึ้นมาเป็น 15% เท่าทั้งกันหมดนะฮะแต่ว่าในมติครม.ไม่มีอ่ะเป็นเพราะว่ามติเนี้ยเป็นมติลับนะฮะก็คือยังไม่ได้แบบเปิดเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะฮะซึ่งแต่ว่าพอหลังประชุมครม.เสร็จนักข่าวก็คงเห็นแหละคงไม่ถามแล้วว่าเอ๊ะเห็นมีเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะฝั่ง รัฐมนตรีคลังเขาก็ยอมรับว่ามันมีเรื่องนี้อยู่นะฮะเขากำลังพิจารณากันอยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่ก็อยู่ในช่วงพิจารณาแล้วถ้าตัดสินใจถ้าจะทำจริงเนี่ยก็น่าจะเริ่มในปีหน้านะฮะไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ยก็คือเนี่ยฮะการกฎหมายขึ้นcorporate tax ให้เป็น 15% นะครับทุกท่านอาจจะงงว่าไอ้ corporate tax บ้านเรามัน 20% นี่ไอ้กฎหมายนี้มันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับผมเล่า background รายละเอียดให้ฟังก่อนคร่าวๆกันคือเรื่องนี้มันเกิดมาจากว่า มันมีกลุ่มประเทศที่เรียกว่า OECD อยู่ฮะก็คือแบบเป็นประเทศแบบพัฒนาแล้วเนี่ยรวมกลุ่มกันอะไรอย่างนี้แหละก็เขาก็แชร์นู่นแชร์นี่กันอะไรเงี้ยฮะทีเนี้ย point หนึ่งที่เขากังวลกันก็คือว่าแต่ละประเทศเนี่ยในโลกเนี้ยเขาเก็บภาษีไม่เท่ากันอย่างบางประเทศก็เก็บ 25% บางมาถึงว่า corporate tax นะฮะบางประเทศเก็บ 25% บางประเทศเก็บ 20% บางประเทศเก็บ 15% ประเทศเล็กๆเนี่ยที่แข่งขันเลยไม่ได้เนี่ยแรงงานไม่มี เทคโนโลยีไม่มีเงี้ยครับเขาก็เลยใช้มาตรการภาษีเนี่ยเป็นการจึงงานจูงใจแล้วก็ดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศเขานะฮะทุกท่านควรได้ยินประเทศแบบเล็กๆอย่างหมู่เกาะ British Island อะไรเงี้ยฮะ พวกเนี้ยจะเก็บภาษี corporate tax ที่ต่ำมากบางทีแบบ 0% เนี่ยฮะเพื่อดึงให้บริษัทเนี่ยไปเปิดธุรกิจที่ประเทศเขานะเขาก็จะได้ FDI เขาจะได้แบบภาษีอื่นๆหรือก็ได้คนไปทำงานที่นู่นแทน ประชากรในประเทศที่มันค่อนข้างน้อยนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือพอมันมีประเทศที่มันเก็บภาษีไม่เท่ากันเนี่ยพวกบริษัทข้ามชาตินะฮะก็เลยไปตั้ง operation ที่ประเทศที่เก็บภาษีต่ำแล้วก็ พยายามจะส่ง transaction ที่มันกำไรสูงๆนะฮะไปอยู่ประเทศนั้นๆพอเวลาบริษัทที่อยู่ location ที่ประเทศที่ภาษีต่ำเนี่ยได้กำไรมาเนี่ยภาษีที่โดนหักเนี่ยมันก็จะน้อยแล้วก็พยายามจะใส่ค่าใช้จ่ายอะไรที่มันแพงๆแปลกๆเนี่ยฮะไปใส่ในประเทศที่มีภาษีสูงเพราะฉะนั้นกำไรที่อยู่ในประเทศที่ภาษีสูงเนี่ยมันก็จะน้อยแล้วก็ทำให้ตัว ภาษีที่จ่ายเนี่ยมันน้อยตามไปด้วยนะฮะ สิ่งที่ตามมาก็คือประเทศที่เก็บภาษีแพงเนี่ยได้ภาษีได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทั้งที่ตัวเองเนี่ยมี operation ใหญ่มาก แล้วก็มี transaction เยอะมากนะฮะในขณะที่ประเทศที่เก็บภาษีถูกเนี่ยได้ภาษีไปด้วยบางส่วนนะฮะทั้งที่ตัวเองแบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ OECD เขาก็เลยมีไอเดียว่าถ้างั้นเราควรจะมี ข้อตกลงร่วมกันไหมว่าภาษีเนี่ยมันควรจะไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับสุดท้ายเขาก็เลยออกเป็น guidance มาว่าอ่ะถ้าอย่างนั้น ทุกประเทศเนี่ยควรจะเก็บภาษีที่เป็น 15% เท่ากันหมด แล้วก็ ช่วงแรกบังคับใช้เฉพาะบริษัทใหญ่ๆก่อน ก็คือบริษัทใหญ่ที่ว่าเนี่ยเขาก็ set criteria มาว่าจะต้องมีรายได้ในการดำเนินงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 750 ล้านยูโรนะฮะก็ตกราวๆสัก 26,000 27,000 ล้านบาท ไอเดียเนี่ยฮะเกิดมาสักพักแล้ว แล้วก็บางประเทศเนี่ยก็เริ่มบังคับใช้กฎหมายนี้ไปแล้วนะครับ ไทยเนี่ยเริ่มมีไอเดียว่าเราอยากจะเข้า OECD แล้วก็ เราก็เลยจะต้องทำตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ฮะโดยเฉพาะเรื่องภาษีเนี่ยครับก็เลยมีไอเดียมาว่าอ่ะเราจะใช้ guidance อันเนี้ยเหมือนกับเขาเหมือนกัน ทีเนี้ยทุกท่านคงจะงงว่าอ่ะในเมื่อ 15%เนี่ยมันต่ำกว่า corporate tax ของเมืองไทยอยู่แล้วนะ corporate tax เมืองไทยมัน 20%เราก็ไม่ควรจะเกี่ยวเขาหรือเปล่า เราเกี่ยวเขาเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮะเรามีการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับบริษัทข้ามชาติ เพื่อให้เขาเตรียมมาตั้งเงินลงทุนในไทย ผ่าน องค์กรที่เราเรียกว่า BOI อะฮะเป็น บอร์ดในการส่งเสริมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยฮะ ซึ่ง บริษัทเนี่ยสามารถเข้าไปขอ BOI ได้ เช่นอาจจะมีบริษัทข้ามชาติไม่รู้ Google อย่างเงี้ยหรือ Amazon เงี้ยฮะบอกว่าฉันอยากจะมาตั้งบริษัทในประเทศไทยนะ ฉันขอสิทธิประโยชน์ทางภาษีได้ไหมBOI ก็อาจจะให้ว่าถ้าคนลงทุนถึงเท่านั้นเท่านี้บาท เดี๋ยวฉันจะให้ ภาษีในช่วง 5 ปีแรก 10 ปีแรกเนี่ยแค่ 5% 10%อะไรเงี้ยฮะ ทีเนี้ยบริษัทพวกนี้ก็อ่ะโอเคงั้นฉันตกลงยอมมาลงทุนในประเทศของคุณนะแต่แลกกับภาษีที่ได้ 5% 10%เงี้ยฮะ ทีเนี้ยพอมีกฎหมายอันนี้ออกมาปุ๊บอ่ะบริษัทที่ได้ BOI ทั้งหมดเนี่ยก็คงจะต้องเสียภาษีที่มันเพิ่มขึ้น จาก 5% 10%เนี่ยฮะขึ้นมาเป็น 15%เพราะฉะนั้นก็น่าจะรับผลกระทบ และแน่นอนว่าบริษัทในตลาดทรัพย์บางคนเนี่ยก็ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็จะต้องเห็นอัตราภาษีที่มันอาจจะสูงขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามจะบอกว่าบริษัทไหนได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างยาก เพราะว่า 1 บริษัทเนี่ยนึกสภาพว่าอย่าง ยกตัวอย่างโรงไฟฟ้าแล้วกันโรงไฟฟ้าอาจจะมีแบบโรงไฟฟ้า 10 โรง 20 โรง ซึ่งอาจจะมีแค่ 1 โรงหรือ 2 โรงที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี หรือธุรกิจที่เป็นเปิดโรงงาน ทำชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วกันเขาอาจจะมี operation 10 โรงแล้วก็ 1 โรงสำหรับผลิต IC 1 โรงผลิต Hard Disk Drive 1 โรงผลิตจอมอนิเตอร์อย่างเงี้ยฮะคนที่ได้สิทธิประโยชน์ภาษีอาจจะเฉพาะ IC เท่านั้นในขณะที่ Hard Disk Drive กับ จอมอนิเตอร์เนี่ยอาจจะไม่รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีครับ ซึ่งอันเนี้ยจะถามว่าบริษัทไหนได้บ้างเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มีเปิดเผยแบบชัดเจนขนาดนั้นนะฮะท้ายงบอะไรเงี้ยก็มีบางทีก็ต้องตามข่าวเองบางทีก็ต้องไปถามบริษัทเองบริษัทก็อาจจะบอกมั่งไม่บอกมั่งอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันความยากมันคือจะดูว่าบริษัทไหนเนี่ยมันมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือเปล่าเนี่ยมันดูค่อนข้างยากนะฮะ เราอาจจะรู้แค่บางบริษัทที่แบบทุกคนรู้กันว่ามีอย่างเดลต้าเงี้ยฮะเขามีแน่ๆเพราะว่าตอนเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ได้ BOI เข้าไปนะฮะ ทีเนี้ย ที่เราจะพอจะ imply ได้เนี่ยเราก็เลยไปดูตัว effective tax rate ว่าบริษัทเนี้ยเขาจ่ายภาษีเนี่ย สุทธิแล้วเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมันเท่าไหร่ถ้า rate ที่เขาจ่ายภาษีเนี่ยสุทธิแล้วแต่ละปีเนี่ยมันต่ำกว่า 15% ก็อาจจะเดาได้ว่าเอ๊ะแปลว่าเขาอาจจะมีหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่ามันก็มีความเดาระดับหนึ่งเหมือนกันคือ มันอาจจะ ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีจริงๆก็ได้หรือมันอาจจะได้เป็น tax benefit จากกรณีอื่นๆก็ได้ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษี
ครับ
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดน้องไบร์ทมาแล้วฮะ
น่า ก็มาสายนิดนึงนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบบางทีบริษัทอาจจะมีบริษัทลูกที่ขาดทุนนะครับผมอย่างเช่นอย่าง
อืม
TU ปีก่อนมีขาดทุนRed
ฮะ
Lobster ค่อนข้างเยอะก็เป็น tax loss carry forward อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ดูเหมือนจ่ายภาษีน้อยลงนะครับหรือเป็น
อ่าฮะ
holding company ก็มีผลเหมือนกันนะพี่ฟุก
ใช่หรืออย่างหุ้นที่เราชอบมากๆอย่าง TMB เนี่ยฮะTTB เนี่ยฮะก็ ไปควบรวม TCAP มาแล้วก็ transaction นี้สุดท้ายแล้วdeclare เป็นขาดทุนแล้วก็ได้เป็น tax benefit กลับเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าบริษัทพวกนี้ จะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีของ BOI แล้วก็พอกฎหมายใหม่บังคับใช้แล้วเนี่ยจะต้องมาเสียภาษี 15% นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเห็นไหมมันความยากว่าในการ ดูว่าบริษัทไหน BOI เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างไรก็ตามเราก็เลยพอจะลองทำมาให้คร่าวๆดูว่าอะถ้าบริษัทที่ต้องเสียภาษีบริษัทที่เสียภาษีต่ำกว่า 15% แล้วต้องมาเสียภาษีเพิ่มเป็น 15% เนี่ย มันจะกระทบกำไรเท่าไหร่นะฮะโดยใช้ตัวเลขที่เรา forecast ในปีหน้าฮะก็ผมยกตัวอย่างบางบริษัทมาให้ดูอย่างเงี้ยฮะว่าทั้ง B-GRIM Gulf หรือ Delta GPSC นะฮะ Impact ก็จะประมาณนั้นประมาณนี้ แต่ว่านิดหนึ่งว่ารัฐบาลเนี่ยก็รู้แหละว่าเราอ่ะอยากได้ เม็ดเงินการลงทุนจากต่างชาติเข้ามาข้างใน ถ้าขึ้นภาษี 15% โดยที่ไม่ได้มีอะไรเขาเลยเนี่ย สุดท้ายเขาอาจจะตัดสินใจว่าเดี๋ยวการลงทุนรอบใหม่เนี่ยเขาอาจจะไปลงทุนประเทศอื่นก็ได้นะฮะ เราก็อยากให้เขาลงทุนกับเราต่อนานๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเดาว่ารัฐบาลจะทำต่อไปก็คือ ก็คงจะออกมีมาตรการอย่างอื่นออกมาช่วยเหลืออาจจะเป็น tax rebate หรืออาจจะมาตรการtax benefit อื่นๆ ที่มันไม่ได้ขัดกับเรื่องขึ้นภาษี เช่น ออกจะเป็น
หักค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ด้วยความที่ หักค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
เวลามี research and development อะไรพวกนี้นะฮะหักได้ 2เท่า
อันเนี้ยเป็น ใช่อันเนี้ยเป็นมุกที่รัฐบาลชอบใช้ในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น อันเนี้ยก็น่าจะช่วยลดผลกระทบเชิงลบจากการขึ้นภาษีของรัฐบาลในเรื่องglobal minimum tax ออกมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย impact เนี่ย คงจะแบบไม่ได้เยอะเหมือนตัวเลขที่เราโชว์ให้ดูในตอนนี้นะฮะ ตัวมาตรการอันเนี้ยเราคาดว่าน่าจะออกในช่วงต้นปีหน้า ด้วยความที่เป็นมาตรการที่เกี่ยวกับภาษีเนี่ยพอประกาศปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลบังคับใช้เลย เพราะว่า ถ้าเกิดประกาศแล้วมีผลบังคับใช้ช้า หรือว่ามีข่าวหลุดออกมาก่อนเนี่ยพวกบริษัทก็อาจจะไหวตัวทัน แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน transaction นู่นนี่นั่นเพื่อ ลดหลีกเลี่ยงผลกระทบจากเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับภาษีเรื่องอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่รัฐบาลจะ ค่อนข้างปิดเงียบ แล้วก็พอประกาศออกมาเมื่อไหร่เนี่ยคือแปลว่าบังคับใช้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูน่าจะเห็นความคืบหน้าอันเนี้ยมากขึ้นในระยะต่อไปนะฮะ
นี่แปลว่ามันยังมีพื้นที่สีเทานะ เพราะว่าตัวของ OECD เนี่ยมันเหมือนเป็นแค่guideline อย่างที่พี่ฟุกบอก
อืม
แต่ว่าในประเทศเราเนี่ยตอนออกกฎหมายมา implement เอามาใช้จริงเนี่ย มันอาจจะมีความแตกต่างไปจากตัว guideline ได้นะครับอย่างเช่น
อืม
guideline จริงๆ ถ้าตัว guideline เขามองเป็น group basis คือมองเป็น ไประดับกรุ๊ปนะครับ ถ้าในกรณีนี้ถ้ามองตาม guideline จริงๆ ITC จริงๆก็เข้าเกณฑ์นะเพราะว่า
อืม
TU ก็เป็นแม่ ITC ซึ่งรายได้เกิน 26,000 ล้าน
อือฮึ
นะครับก็เพราะฉะนั้นใน ITC ก็ถ้าเกิดเอาตาม guideline เนี่ยจริงๆก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวด้วยนะครับ
TU อาจจะเกี่ยวในแง่นะคือว่ามี operation ของลูกที่มีอย่างนั้น ซึ่งเอาจริงอันนี้มันยากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรายังไม่เห็นตัวกฎหมายมาว่า criteria มันคืออะไร เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบริษัทเนี้ยจะโดนหรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอย่างโรงไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่าเป็นบริษัทข้ามชาติเหรอในเมื่อแบบว่าoperation ของเขาส่วนใหญ่อยู่ประเทศไทย เขาอาจจะมี operation อย่างอื่นในต่างประเทศ แต่ว่า operation ต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่เป็นการซื้อหุ้น หรือไปซื้อโรงไฟฟ้าบางโรงเนี่ยมันไม่ควรจะเรียกว่าเป็นบริษัทข้ามชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ make sense ก็เป็นไปได้ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้เรายังไม่รู้เดี๋ยวคงต้องรอดูตัวกฎหมายเนี่ยให้มันออกมาซะก่อนนะฮะ
คือถ้ากฎหมายมองเป็นแค่ระดับบริษัทบริษัทเดียวเนี่ย อย่างกรณีที่ผมยกตัวอย่าง ITC ก็อาจจะไม่โดนก็ได้ ITC ตอนนี้จริงๆจ่าย
อืม
effective tax rate ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็จริงๆตัวธุรกิจอาหารสัตว์เนี่ยได้ BOI ค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าคำถามก็คือว่าเขาจะมองเป็นระดับกรุ๊ป ถ้ามองระดับกรุ๊ปเนี่ย TU รายได้มันเกิน ITC เป็นลูกก็ต้องโดนด้วย
อืม
global minimum tax rate แต่ถ้ามองเป็นรายบริษัทเมื่อไหร่เนี่ยITC รายได้ไม่ถึง 2.6 หมื่นล้านบาท
ก็จะไม่โดน
ก็อาจจะไม่โดน อันเนี้ยผมว่ายังเป็นพื้นที่สีเทาที่ต้องรอตัวกฎหมายออกมาว่า
ฮะ
สรุปจะเอาตาม guideline เป๊ะๆเลยไหม หรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ
ครับก็เดี๋ยวรอดูกัน นอกจากบริษัทที่เรา list วันนี้ก็น้องไบ list มาตัว คนที่เสีย effective rate ต่ำๆนะฮะบางบริษัทอาจจะมีBOI ซึ่งณวันนี้เราอาจจะไม่รู้ต้องมานั่งไล่ถามบริษัทแล้วบางบริษัทเราก็ไม่ได้ cover นะเพราะฉะนั้นข้อมูลอาจจะจำกัดนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ list ให้ดูแล้วกัน
อันนี้เรียกว่าเป็นกรองแบบคร่าวๆสุดๆ แล้วก็มันยังตอบไอ้พื้นที่สีเทาที่ยัง ตอบไม่ค่อยได้นะครับอย่างในตารางขวาจะเห็นว่า
ฮะ
ITC เนี่ย effective tax rate แค่ 1.5% นะครับถึงแม้รายได้ของบริษัทเขาเนี่ยมันจะอยู่ในตารางที่ 2 ซึ่งรายได้เนี่ย เป็นตัวที่ผมกรองมาให้นะ คืออยู่ในเซ็ต100แล้วรายได้ไม่เกิน 2.6 หมื่นล้าน มันก็ไม่เข้าเกณฑ์ในเชิงของตัวบริษัทเขา แต่ถ้าเกิดมองเป็นในเชิงของกรุ๊ปเมื่อไหร่เนี่ยตาม guideline นะครับ อันเนี้ย ITC อาจจะโดนก็ได้นะ ในเชิงที่ว่าต้องจ่าย ขึ้นมาเป็น 15% ตาม global minimum tax rate นะครับ
ฮะ
ก็ตัวอื่นอย่างตัวของ หุ้นที่เป็นอย่างพวก holding company นะครับ อย่าง CK ใน list ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างต่ำนะครับผมแค่ประมาณสัก 4% กว่า อันนี้ก็ ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะครับผมคือ จริง ๆ แล้วถ้าอยู่ดีให้ holding company จ่ายขึ้นมา 15%เนี่ย อันนี้ผมว่ามันก็ไม่ make sense เพราะมันจะเท่ากับเหมือนเก็บภาษี 2 ต่อ เพราะว่า
อืม
CK เนี่ยถือบริษัทลูกค่อนข้างเยอะ อย่าง BEM เนี่ยก็จะรับรู้เป็น equity นะครับผมEast Water อะไรพวกนี้ที่รับรู้เป็น equity income นะครับ พวกนี้เนี่ยโดนเสียภาษีไปแล้ว ถ้าเกิดมาเสียภาษีต่อในงบของ
อืม
CK มันก็ไม่ make sense นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดที่ติดตามนะครับ แต่เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยก็คือว่าหลักการของเขาเนี่ยคือเขาจะ implement เป็นระดับกรุ๊ปนะครับ คือ CK เนี่ยถ้าเป็น holding company แล้วมันมีกฎหมายเรื่องเก็บภาษีซ้ำซ้อนเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไร คือต่ำกว่า 15%ได้ เพราะอยู่เป็น holding แต่เพียงแต่ว่าบริษัทลูกๆอ่ะต้อง make sure ว่าบริษัทลูกเนี่ย
อืม
effectively แล้วเนี่ยเก็บที่ประมาณ 15%นะครับ
อืม
ก็เป็นจุดที่ยังตอบยากแต่ผมก็กรองมาคร่าวๆแล้วกันว่ากรองมาได้มันได้ list มาประมาณนี้นะครับรวมถึง
ฮะ
InTouch เนี่ยถึงแม้จะอยู่ list ทางด้านขวา แต่ที่สุดแล้วพอไปรวมกับ Gulf เนี่ย มันก็จะรายได้เกิน 2.6 หมื่นล้าน ปีหน้าเดี๋ยวก็จะรวมกันละนะครับ ก็ เรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ
ครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับว่าสุดท้ายแล้วตัวกฎหมายเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ Impact มันจะเป็นเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวแน่นอนเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวเราจะคงจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ